สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ชื่อเรื่องอุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณรบกวน GNSS แบบพกพาได้ ในปัจจุบันนะครับ ระบบ GNSS มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายทั้งในระดับบุคคล ไปจนถึงในระดับอุตสาหกรรม ดังนั้นเองระบบ GNSS จึงจำเป็นต้องมีการป้องกันหรือการแจ้งเตือนสิ่งแปลกปลอม หรือสัญญาณรบกวนที่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานระบบ GNSS ทั้งนี้นะครับเพื่อให้การใช้งานในระบบ GNSS มีความน่าเชื่อถือและใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งอุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณรบกวน GNSS แบบพกพาได้นี้นะครับ เราได้พัฒนามาเป็นรุ่นที่ 3 แล้ว ซึ่งในรุ่นนี้นะครับ เราจะพัฒนาอุปกรณ์ตรวจจับให้มีขนาดเล็กลง และสามารถพกพาได้ โดยใช้ขนาดของบอร์ดประมวลผลเล็กที่เล็กลง และใช้พลังงานน้อยลงครับ
นวัตกรรมนี้นะครับถูกพัฒนาให้สามารถใช้งานได้แบบพกพา และแสดงผลข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อใช้ในการค้นหาและจำแนกทิศทางของแหล่งกำเนิดสัญญาณรบกวน ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบ GNSS กลุ่มเป้าหมายของนวัตกรรมนี้นะครับ คือหน่วยงานที่ต้องการตรวจสอบสัญญาณรบกวน เช่น กสทช บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ประโยชน์ที่ได้รับจากนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ คือทำให้เทคโนโลยี GNSS สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ถูกรบกวนจากสัญญาณรบกวนนะครับ
สำหรับการสาธิตการใช้งานอุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณรบกวน GNSS แบบพกพาได้ โดยเริ่มจากการเข้าหน้าต่างเมนู กดปุ่ม Start Scan แล้วทำการค้นหา เมื่อหันไปในทางที่มีสัญญาณรบกวน กราฟจะพุ่งสูงขึ้น และแจ้งเตือนว่าพบการรบกวนสัญญาณ จากนั้นเราสามารถเก็บข้อมูลจากการสแกนได้จากปุ่ม Screenshot เพื่อให้สามารถนำข้อมูลไปใช้ต่อได้ในภายหลัง สำหรับการดูไฟล์ย้อนหลัง ให้กดที่ปุ่ม Show Spectrum Image จะพบไฟล์รูปภาพที่บันทึกชื่อไฟล์ตามวันที่และเวลา จากนั้นสามารถนำข้อมูลไปใช้ต่อได้ แสดงได้ดังรูปครับ